จับตาคดีค้างนะครับ คดีใหญ่ปี 68 นะครับ มาตรา 112 นะครับ ป่วยทิพย์ชั้น 14 รุกที่เขากระโดง 44 สสก้าวไกล ก็อย่างที่บอกนะครับว่าปี 67 และมีคดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย และก็มีหลาย ๆ คดียังไม่ได้สิ้นสุดเมื่อปี 67 รามมาจนถึงปี 68 ซึ่งแน่นอนครับปี 68 นี้ผมบอกได้เลยว่านะครับ เรียกว่าร้อนแรงอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งหมดคือคดีเกี่ยวข้องกับการทุจริตและการใช้อำนาจ โดยมิชอบสำคัญที่สาธารณชนจับจ้องมาโดยตลอดในรอบปี 2567 รอรุ้นว่าปี 258 คดีไหนจะมีบทสรุปหรือคดีไหนจะถูกยื้อต่อต้องติดตามนะครับ ย้ำนะครับว่าคดีไหนที่เป็นคดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับ คนที่ทุจริตคอร์รัปชันมีเฉพาะคนชั่วคนเลวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับการที่นะครับคนที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันแล้วถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดมันคือคนชั่วและ